ก็สวัสดีEP ที่2ของผมด้วยแล้วกันนะครับผมกับเลือก Dark Souls เวอร์ชันภาษาไทยนะครับผม <laughs> remaster เวอร์ชันภาษาไทยดูได้นะครับผม เป็นภาษาไทยนั่นเองนะครับผมโอเคเห็นกันหรือยังโอเค เป็นเวอร์ชันที่ตัดต่อเร็วๆนะรีบจบนะ ตามที่ผมบอกคือว่าผมจะไม่ เล่น DLC อะไรทั้งนั้นนะฮะหรืออาจจะเล่นบ้างแต่ว่าสู้ตัดสู้บอสอย่างเดียวตัดสู้บอสอย่างเดียวนะฮะผมจะใช้แค่สิ่งที่จำเป็นที่จะไปฆ่า ชื่ออะไรวะ กษัตริย์ไอ้ชื่อไอ้ที่มันนั่งกองไฟมันชื่ออะไรผมลืมมาได้7 ปีแล้วผมเคยบอกไปอยู่ว่ามันผมลืม <laughs> นั่นแหละนี่คือ New Game Plus 2-3 รอบนั่นแหละประมาณนั้น จะรีบฆ่าบอสฆ่าบอส ตัวธรรมดาผมจะไม่ค่อยจะสนใจนะเล่นตัวใหญ่เลยทีเดียวนะฮะผม ก็ประมาณนั้นนะครับผมแต่ EP ที่แล้วผมได้ทำการอะไรนะ ไปสั่นระฆังลูกแรกที่ข้างล่างนะที่ เมืองไอซ์ลิดนะฮะ เมืองอะไรที่เป็นภาษาไทยมันก็บอกอยู่ผมก็ลืมไปแล้วไม่ค่อยอยากจำเท่าไหร่นะลืม <laughs> เมืองที่ผ่านนครเรดันโดลงไปแล้วก็นั่นแหละเมืองที่เป็นไฟอ่ะ คือไปสั่นระฆังลูกแรกฆ่าไอ้ลูกของแม่มดไอซ์ลิดไปตัวหนึ่งนะฮะ แล้วก็ยังมีอีกตัวหนึ่งที่เก็บไว้ยังไม่ได้ฆ่ามัน อ้าว EP ที่2นะฮะก็จะไปสั่นระฆังลูกที่2แล้วกันนะครับผม ที่ผมไม่ไปเส้นนี้เพราะว่าผมไม่ต้องอ้อมนะผมเล่นเป็น master key นะผมอ้อมไปข้างหลังเอาเลยนะฮะEP นี้เนี่ยนะผมก็จะไปสั่นระฆังลูกที่2ที่ตรงนี้แทนนะฮะ ที่มันอยู่ตรงนั้น โอเคผมจะเล่นที่ตัดที่บอสใหญ่อย่างเดียวนะครับผมตอนนี้ ตอนแรกคิดว่าจะไปฆ่านีโต้ ที่ไปส่งเส้นตรงนี้หัวกะโหลกแต่คิดว่าถ้าผมไปผมวิ่งกลับยากแน่นอนเพราะมันมืดนั่นเอง เอาละ แต่เราก็ได้เวลาเดินทางกันเลยดีกว่านะเพื่อเป็นการเสียเวลานะท่านผู้ชมนะเอาไปแค่นี้ก็พอละ เดี๋ยวพกอะไรไปบ้างเนี่ย นั่งกองไฟยังโอเคนั่งแล้ว Humility ก็ยังไม่ได้บีบ เดี๋ยวจะตายบ่อยนั่นเอง เล่น หลายรอบก็ไม่ใช่จะดีนะระดับความยากก็จะตามไปด้วยนะสังเกตดีๆศัตรูมันอึดขึ้นนิดหนึ่ง ไปแค่นี้แหละ Let's go เราไม่ต้องใส่อะไรหรอก ไปตัวเปล่าๆแล้ววิ่งเร็วดีฮะผมชอบแบบนี้เอง ปล่อยมันทีเถอะ โอเคอะไรกันนะ ว่าผมรีบตัดไปข้างบนดีกว่ามั้ย ท่านผู้ชม เดี๋ยวนะ สักแป๊บนึงกันนะครับผม เอาละผมจะทำการรีบ รีบดีกว่าตอนนี้เสียเวลาตรงนี้นะโอเค อ่ะ เอาละได้เวลาชาวร็อกแล้วลูกพี่เอ๋ย ผมต้องข้ามมาได้เสียเวลาตรงนี้นะ สักครู่นะอัดคลิปหรือเปล่าเนี่ยไม่แน่ใจเดี๋ยวมั้งเดี๋ยวเสียคลิปไปคลิปนึงนะต้องแป๊บนึง โอเคติดอยู่ไป let's go เลย วิ่งเลย วิ่งโลด ไปโลดใจโลดแล้วไปละ เฮ้ยเดี๋ยวจำทางมันจะได้ตรงไหนวะ คนอีกฝั่งไปตรงนี้เราเข้าใจแล้วก็นั่งวิ่งอย่างเดียว สู้สู้อย่างเดียวตรงนี้ ไม่ต้องตัดไปวิ่งกับเมนูตรงนี้เสียเวลาละ ว่าตัดไปออกอยู่เนี่ย อะไรโก้เลย เอามีไฟจะมาด้วยทีนี้โอ้จะมาได้ พูดกันเนาะ เอาละ เจอมังกรตรงนี้ฮะนั่นเองฮะ โอเคแล้วก็ไปต่อทีนี้แป๊บหนึ่งแล้วกัน ไปได้เวลา speed ต่อแล้วทีนี้เห็นมังกรแล้วเมื่อกี้มันก็จะวิ่งไปตรงนู้นนะฮะบินไปตรงเกาะตรงนู้นนะฮะผมท่านผู้ชมโอเคไปเรามีตัว let's go เราวิ่งเลยเราไปโลก ฆ่ามันว่าก็ค้างผ่านฆ่าอะไรกัน ขาปิดไปแล้วเก็บดูแล้ว มากองไฟลูกนี้กันนะ เปิดตัว โอเคถึงนี่แล้วเราก็อยู่เต็มที่เหมือนกันนะเราไปตรงนู้นต่อดีกว่าไปเราวิ่งเลยไม่ฆ่ามันขี้เกียจ เวลาฮะ เอาตีไปด้วยลืม เอาไปได้พอดี ฆ่ามันหมดนะผมจะไปไม่ได้พอดีนะไปอีกฝั่งไปละ ตัวระเบิดเต็มไปหมดตรงนี้ รีบไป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 ก็ติดพลังนั่นเองนะจบนะ อยู่จ้าเราไม่ฆ่ามันก็ตามมาที่ลุกหนักมากกว่านี้ ไปละที่เปิดเลย ผมลืมตรงนี้ เวทอะไร ไปแล้วเพื่อนอุ้ยเลยกระบฏเวทเลย ลาดบนไฟมันมีปัญหาครับผม อย่างที่จริงต้องมีอะไรข้างล่างตรงนี้ลืมนะเดี๋ยวไม่มีทางข้ามมาก่อนผมก็ไม่ข้ามมาหรอกเกียด ข้ามมาเต็มเลยเนี่ย โอ้ยเปิด แต่รีบๆขี้เกียจไม่กันตรงนี้อ๋ออย่าลงมาดิ ตรงนี้มันจะเป็นอะไรข้างล่างกันนะไปเจอบอสตัวหนึ่งนะถ้าจำไม่ผิดนะแต่ผมจำไม่ได้ตัวนั้นเสียเวลา Let's go let's go let's go เรามีหน้าที่สำคัญอย่างเดียวนะ ไปละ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  จำได้ว่ามีบอสตัวหนึ่งกันนี่ หมดทุกเลนเลยนะทุกคนนะรับเป็นเลนเลยนะ รับเป็นเลนเลยนะ ไอเวนะจะตายเอาเพื่อนเนี่ย ไม่ได้ใส่ชุดแต่เราก็เลยเลือดบางอีก อ๋อเวนะ ตายยากครับต้องระวัง เอามาเป็นป่าบอมมาแตกเปิดตรงนี้เฉยๆไม่มีอะไรงั้นผมล็อกตรงนี้ฮะไม่มีอะไร โอเคต่อไป สารครั้งเลนไปทางไหนตรงนี้แหละ กินยาเลยไปเบื้องหน้าดาบไปเลยไป เสียเวลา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  ผมไม่ได้ใส่ชุดไงมันเลยเลือดบางเองผมใส่ชุดนะโหแน่นอน ตัวบางแล้วอย่างนี้ แค่นี้พอแล้ว โอ้ตายเยอะเลยเยอะ เดี๋ยวดูจำทางไม่ได้อยู่เอาละดาบไปเสกยังไงโอเคไป เดี๋ยวตรงนี้ รีบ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  ไปไม่ค่อยจะหนุกอะไรนะตรงนี้รับ damage เต็มเลยนะผม นอกจากศัตรูที่เราเก่งๆมันจะใส่นะ โอเคไปวันเพื่อนเดี๋ยวเลยเวียนอะไร โอเคไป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  รีบมาตรงนี้ ที่จริงผมต้องไปตรงไหนวะลืมนะคุณผู้ชม จำไม่ได้นะเดี๋ยวเราเรียก โอ้ยตรงนี้แล้ว หาพี่ชายผมก่อนแล้วกันนะตรงนี้ เอาละมาคุยกันหน่อยที่เพื่อนเอ๋ย
Ah,
เฮ้ยสวัสดีจะไม่เหมือนพวกฮอลโลเลย
hello. You
ไม่เลยสักนิด
Hollow, far from it. I am Solaire of Astora,
ข้าคือโซเลแห่งอัสโซ
am a parent of sword of sunlight.
รา
Now that I am undead,
ตอนนี้เป็นข้า เป็นอมนุษย์ที่มายังแผ่นดินใหญ่แดนสุติแห่งราชวินเพื่อดวง
I have come to this great land, the birthplace of Lord Wind, to seek my very own sun.
อาทิตย์ ของตัวข้า
Do you find that strange?
เจ้าว่ามันพิลึกหรือ เจ้าควรคิดเช่นนั้น
You should. No need to hide your reaction.
ท่าน
I get that sometimes.
ท่าทีแบบนั้นไม่ต้องซ่อนหรอก ข้าถูกมองแบบนั้น คุยอะไรวะเนี่ย คุยรอบนะ
Oh, hello there.
ข้าอยู่ต่อนะ ข้าอยากจ้องไปยังดวงอาทิตย์
I will stay behind to gaze at the sun.
โอ้อย่างนี้นี่เองฮะ
The sun is a wondrous body,
ดวงอาทิตย์ คือกายาแสงสง่าเหมือนพระบิดาผู้ทรงภูมิ
like a magnificent father. If only I could be so ghostly incandescent.
หากแต่ว่า ข้าจะเจิดจรัสเรืองไร คุยกันอีกรอบหนึ่ง เขาไม่คุยแล้วพูดคุยอีกรอบหนึ่งว่าไงข้าขออยู่ตรง
Oh, hello there.
นี้นะ
I will stay behind to gaze at
ข้าอยากจ้องไปดวงอาทิตย์คุยแบบเดิมฮะ
sun is a wondrous body,
ดวงอาทิตย์คือประกายแสงสง่า
like a magnificent father.
เหมือนพระบิดาผู้ทรงภูมิ
If only I could be so ghostly incandescent.
แต่ หากข้าเจิดจ้าเรืองไร เขาจะจ้องมองที่ดวงอาทิตย์นะคนที่ช่วยเราสู้นั่นเองตรงนี้นะ โอเคไปละเสียเวลาท่านละเพื่อนเอ๋ย บางคนก็เห็นแล้วแหละผมก็ให้ดูอีกนิดหนึ่งเลยกันนะ ตอนนี้เพิ่งไปมังกรจะพ่นไฟใส่ตูดเรา มันมาแล้ว เวทเอ้ยคุณโดนเลยทีนี้เวทอะไร อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง ผมต้องไปยังตรงไหนวะ ผมลืมแล้วท่านผู้ชมเดี๋ยวนะ ผมต้องลงไปยัง ข้างล่างให้ได้ที่จริงผมมีทางลับ ตรง ไหนวะ ถ้าวิ่งผ่านตรงนี้ไปไม่ได้นะ มันต้องทำการ วิ่งลงไปข้างหน้านั่นเองโอเค ถึงไหม โอ้อะไรแก ไม่เป็นไรตรงนี้ไม่ต้องมาหรอกถ้าเราก็ลงไปตรงนี้นะ แล้วก็ อะไรวะจำได้ว่าเล่นนานแล้วลืม ทางลงตรงนี้ที่มันไกลลงไป แล้วก็ลงไป เอาละ โอเคจะตัดไปตรงนี้แล้วกันมาตรงนี้ก่อน นั่งกองไฟรอบหนึ่ง เอาเลือดนั่นเองฮะ โอเคผมจะตัดขึ้นอีกทีหนึ่งไปอยู่ตรงนู้นนะฮะขึ้นไปข้างบนนี้แล้วก็ไปยืนตรง ไปทางลัดอีกทีหนึ่งนะเดี๋ยวจะขึ้นไปตรงนี้แหละ โอเคตัดคลิปสักครู่เลยกันนะครับโอเคมาตัดมาตรงนี้เลยกันนะครับผมขึ้นมาจากข้างล่างเมื่อกี้เนี่ยบันไดเมื่อกี้เนี่ย ผมก็ใส่ชุดนิดหนึ่งแล้วกันกับบวกกับธนูแล้วกันนะครับผมที่ต้องใช้นะแป๊บนึง ธนูกับเม็ดนะธนูใหญ่ธนูข้ามมังกร ชุดนี้เป็นชุดของกวินโดลิน ที่เป็นลูกของ อะไรนะ อะไรอย่างผมชื่อลืมชื่อมันนะ ไอ้ที่มันก่อนที่เราจะ กับกวินโดลินตัวใหญ่ๆที่มันเป็นกระเทยอะ <laughs> ไอ้ที่มันเป็นอะไรวะ ที่มันอยู่ในอุ้ยอาโรนัลโดอะไรเนี่ย ผมก็จำไม่ค่อยได้เลยแหละที่ไปทำ quest มันแล้วก็ อะไรที่ไปเจอกับตัวนี้แหละที่ได้ชุดออกมาไปฆ่ามันเนี่ยDLC เนี่ย DLC หรือเปล่าไม่แน่ใจโอเค ไปตอนนี้นะ เสียเวลาละเพราะจะยิงหางถ้ามาตรงนี้ต้องยิงหางมังกรนะท่านผู้ชมนะ ตั้งธนูถ้าใครอยากดับได้ดาบมังกรนะก็ต้องยิงตรงนี้นั่นเองนะครับ ตั้งการ์ดจับดาบสองมือ กดตรงนี้ แล้วก็ เตรียมพร้อมกระสุน ยิง ไม่โดนสักที ไปแล้วที่จริงมันต้องยิงทีละนิดมาแล้ว แต่ต้องยิงหางมันได้ดาบตัวเองต้องใช้ธนูเล็กๆนะ ย้ายไปตรงนี้แล้วต้องไปจะต้องที่เดียวเนี่ยต้องใช้ธนูเล็กยิงจริงๆไม่หางมาแล้วนะ ออกเร็วเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวมันจะทะลุไหมเนี่ย เนี่ยหางมันจะมาเดียวต้องยิงเอาหางเสียเวลาที่หนึ่งนะใครดูแล้วก็รู้นะ ไปกดเสียเวลาเดียวแล้วกันก็ต้องยิงมันนะ เฮ้ยต้องยิงหางเป็นดาบหางมังกรสั้นๆร่วง ไม่ค่อยเลยเท่าไหร่ เฮ้ยอะไรไปอย่างไร มองหามันอยู่พอดีมันก็อยู่ที่เดิมแหละ ได้ดาบหางมังกรมาแล้วตอนนี้ จะใช้ไหมหางขาดไล่เวียนเลย คนไหนมีหางตอนนี้ฮะ <laughs> โอเคเอาทะลุออก ดาบที่ไหนมา ไปดาบเยอะเอาต้องออก เป็นแล้วกันนะเสียเวลาสักนิดนึง อยู่ไหนเอ่ยดาบของเจ้าเราจะเป็นเล่มที่อะไรแล้วเนี่ย เฮ้ยดาบใหญ่ ดาบหางมังกรที่ไหน เฮ้ยเดี๋ยววะ นี่ดาบหางมังกรเนี่ย ผมไปตีบวกนั่นแหละนี่ดาบอันนี้ที่ได้มาเป็นดาบใหม่เมื่อกี้นะ เดี๋ยว ผมไปตีบวกนั่นแหละลองใช้ดูก็ได้ไม่เป็นไร โอเคภาพผ่านไปเลย โอเคเสียเวลาต้องใช้คาถามากกว่า โอเคไป เลยเวลาละตรงนี้ ฟันไปทะลุออกทะลุออกเหตุอะไร เสียเวลาแล้วกัน เล่นเกมพัดรอบสองก็จะศัตรูจะเป็นคนฟันเลง ตัวเราต้องใส่เกราะนะใส่ชุดที่เล่นเฉยๆเลย เสียเวลาแล้ว ระวังพิษนิดนึง โอเค เสียเวลาแล้วอย่างมา ระวังไป เสียเวลาจบไป ใส่เล่นเฉยๆชุดนี้มัน ไม่เคยลองใส่ดู ไปข้างบนดีกว่า เสียเวลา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  เดี๋ยวนะผมหาชุดเดียวเหมาะกับการนักเวทมากกว่าก็ต้องใส่เกราะที่มันที่ไหน ทำแล้วกันนะ ต้องไปค่ายที่ก่อนเลย โอเคไป ทำตัวอะไรหรอก โอ้ยเวทนะเราจะตายเอาเลย โอ้ย ว่าอะไรไง <laughs> ตายเลยเวทเนอะ <coughs> เดี๋ยวตัดแล้วกูเลยกัน แป๊บหนึ่ง อ๋อ หน้ามืดเลยทีนี้ เวทอะไรเอ้ย ไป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 วิ่ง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  โอเค มาตรงนี้นะฮะโอเคตัดสักครู่เลยกันวะ โอเคนะครับตัดมาตรงนี้ใหม่นะฮะจะดูว่าจอกเอสทัสของผมนั้นจะเริ่มลดลงจาก20นะฮะไม่รู้มันเป็นกับอะไรนะ เพราะว่า New Game Plus แล้วพอแต่มาดินแดนนี้จอกผมจะ ถ้าเมื่อผมไปนั่งกองไฟที่นี่ครับจอกผมหายไปเลยนะฮะเหลือ5 ขวด โคตรอวยมากเลยทีนี้จะเล่นยากกว่าเดิม โอเคไปแก้แค้นตรงนี้ก่อน แม่เจ้าแล้วปวดกระบาลเลยทีนี้ เดี๋ยวน้ำยากินต้องเริ่มลดลง โอเค หาดีกว่าที่นี่ไปหากัน ไหนเราจะเก็บอะไรนะ ที่เรายังไปไม่ได้ต้องรอไปอะไร เสียเวลาตรงนี้ เอาละมาแต่เวลาทำการ กลายร่างครับผู้ชม มาเลยมึง <laughs> มา เทียกันมาเลย เอาใหม่โอ้ยเราจะกลายร่างตรงนั้น เห็นไหม มาดิเป็นอะไรกูดิ มาดิขาจะหมดเลย ตายอยู่เวรอะไรแม่งปกติเลย เดี๋ยวรอโอเคแล้วกันเราจะขึ้นไปตรงจุดนี้นะคุณผู้ชมเอาละเดี๋ยวจะพูดกันเสียเวลาตรงนี้มันยากเลย ก็ตัดมาตรงนี้แล้วกันนะครับผมมาต่อไปศัตรูไร้สาระจิ้มไม่ตายเลย เดี๋ยวเพิ่งนะตรงนี้แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง เสียเวลาผมแล้วเนี่ยตรงนี้ ไป ไอ้หมูป่านั้นผมฆ่ามันตายไปแล้วลืม โอ้ยดอ โอ้ยเดินยาก <laughs> เสียเวลาแล้วเนี่ยเรา ลืมไป ยิงมาโลด ข้าไปสน ยิงมาเลย ยิงมาโลด โอ้ย ไป ยิงละ ลงเลยไปละ เสียเวลาเนี่ยไป ไปโลด เดี๋ยวขวา มุ่งหน้าตรง ไปลงเวลาเอาผิดทางอีกนี้ เฮ้ย ตรงนี้ ไป วิ่งเร็ว เสียเวลา ไปหน้าไปแกเนี่ย ไม่รู้ว่าจอกไปที่เราจะเหลืออีก5 อันแล้วนะตอนนี้ ที่ไงวะ เดี๋ยว ไป ไป นี่ดิ ไปนี่ไป เลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายหน่อยตรงนี้ ไปไหม โอเค ไปเดินยากจริงตรงนี้ สบายไป มีของบนนั้น รอแป๊บรอแป๊บรอแป๊บ เอาละเอาตรงนั้นขึ้นมาเห็นไหม ไหนเนี่ย จริงเลย ที่เรามี5อันเท่านั้นตอนนี้ โอเค ลงมาทีเดียวซะ โอเคทำการช่วยเพื่อนกัน ตรงนี้ เฮ้ยยังไงวะ ตรงนี้แล้วก็ออกมานี่นะฮะ โอเคลงมานี่ละ ไปเปิดบันไดนี่ก่อน เดี๋ยว ถ้าเราไปบันไดนี่นะ สมมุติ แป๊บหนึ่งแล้วกัน ปึ๊บ ลงมาตรงนี้ เสียเวลาอันนี้เรา โอเค แล้วก็มาตรงนี้ จะลงมาทำไมก็ไม่รู้เลย มีป้ายตรงนี้โอเคเสียเวลาฉัน ไป เผื่อว่าตายนะก็เลยต้องระวังนิดหนึ่ง โอ้ยเสียเวลาไว้เถอะ เอาละตรงนี้ กลับคืนนั่นเอง โอเคได้จอก20คืนแล้วตอนนี้ฮะ
Hello there.
โอเคหวัดดีข้ารู้ว่าข้าเคยร้องขอให้
I realize that I have requested that we maintain our distance, but I also want you to know
อยู่ห่างกันไว้ แต่ข้าก็อยากให้เจ้ารับ รู้ว่าเรา
that it is not meant in ill will.
ไม่มีจิตปัญญา พยาบาทต่อกันเอาละรีบไป
Here,
ถือเป็นเครื่องรางรักษาไมตรี
take this as a token of peace. No, go ahead.
ไม่เอาหน้ามันเป็นของเจ้าแล้ว
It's for you.
โอเค ผมต้องลงมาตรงนี้นะเพราะว่าให้มันเป็นจอกมันเต็ม20นั่นเองถ้าอยู่ข้างบนนั้นจอกจะได้5อันนั่นเองไป ปวดกระบาลจริง ไปรีบไปเดี๋ยวตัดอีกทีแล้วกันนะขึ้นไปข้างบนอีกก่อนนะฮะโอเคพอ แล้วก็ตัดมาตรงนี้นะครับผม <laughs> ลืม มากลายร่างเป็นคนก่อนแล้วก็เลยเป็นซอมบี้เลยตอนนี้เวรกรรมจริงในตอนนี้ เอาขึ้นมาตรงนี้แล้วเนาะผมจะทำการสับบันไดฝั่งนั้นนะฮะจะตายหรือเปล่าเพราะผมที่ผมลงไปผมต้องไปรอให้มัน save มันเองฮะเผื่อผมกระโดดตายตรงนี้นะ ต้องทำให้ตัวเบาก่อน one two ขวาแล้วไงมาเลยตายเลยเ <laughs> หี้ย ภาพนี้ไม่น่าดูเลย <laughs> พอตัดออก โอ้ยนอ เอาละที่กลับมาเป็นคนแล้วเมื่อกี้ลืมนะฮะโอเคไปใหม่ จะตายไว้รอบนี้ดูดิ มองดีนะ กะไม่ถูกเลยท่านผู้ชมเอ๋ย1 2 3เอาอยู่ไหนวะเฮ้ย มองเห็นตัวเองฮะอยู่นี่ฮะโอเคได้แล้วตรงนี้ฮะ โอเคก็จะเป็นแบบนี้นั่นเอง เอาละ ถอดเสื้อผ้ามาให้มันกระโดดไวๆนั่นเอง กลับมาดีแล้ว กระโดดนี่ก่อนลืม ไอ้ตัวนั้นมันเฝ้าผมข้านมองทิ้งไปละ หัวราคาวิญญาณบ้าบอคอแตกอะไรกันไม่รู้ ไปบันแล้วพวกแก ถอดโล่เพื่อการวิ่งเร็ว ให้ปลดล็อกเพื่อนสักครู่หนึ่ง กูโดนอีกแล้วเวรเลย เอาไป บ้าตายแล้วผมลืมใส่โล่ทีนี้ ลืมถอดโล่มานี่โอ้เสียเลือดไปคนให้มันแข็ง เสียเวลาเอง เนาะ ไปปลดล็อกเพื่อนประตูนะเสียเวลาเลย จะรีบจะรีบจะรีบ บ้าจะอยู่เกมแล้วตอนนี้เอาละไปใส่ชุดนี้จะไม่ค่อยปลอดภัยเท่าไหร่ท่านผู้ชมโอ้ยใส่เสื้อผ้าขวาตัวเดียว ไม่เป็นไรเราก็ยัง ว่าศัตรูตึงกว่าเดิมเนี่ยฟันเลยครับจบแล้ว โอเคเราลงมาตรงนี้ฟันมันจะเรียกตัว ไม่มีอะไรเข้าไปตรงนี้ต่อ กินยาไปแล้วขวดหนึ่งถ้าเป็นทะเลนะมันจะมีเกมพัดได้ ดูที่จะตายประเดี๋ยวเนี่ยถ้ามันเจอดาบของผมเนี่ยอย่างโหดนะเนี่ยไม่ฆ่าบอสเก็บไปก่อน คาตานะยังไม่ได้มา ใช้คาตานะฟันดีกว่าดาบโหดเกินนะท่านผู้ชมนะ ฟันให้ดูนะฟันค่อนข้างจะโหดร้ายจริง เอาละเดี๋ยวนะ เห็นไหมมันก็จะเถื่อนดีนะพอที่คิว เดี๋ยวให้ดูเป็นเสียเวลาหนึ่งเลยเวลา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  แต่ตัวนี้ทิ้งอยู่เนี่ย คาตานะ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 เอาดาบความยาวมาแล้ว ที่กันนะฮะที่มีคาตานะสั้นกับคาตานะยาว เอาสั้นเลยไม่รู้ความยาวใช้ดี อันนี้ดาบฟันยาวเลยเนี่ย ยาวมากเลยเนี่ย ดาบยาวนะเอาสั้นดีกว่า โอเค ใช้อยู่ ช่วยเพื่อน อะไรไม่รู้ มาตายแล้วเลย จำไม่ได้เลยทำไมวะ ยูนิตี้มาเนี่ย ตรงนี้จะน่าลืมหลายปีแล้วมั้ง เอาละออกมาเพื่อนมาสู้กับบอสเฮ้ยเป็นยังไง
Still
อย่าเป็นคนสินะเจ้านะ
Then I am in luck.
โชคเข้าข้างข้าแล้วนี่เจ้าช่วยข้าหน่อยสิ
Could you help me? As you can see, I am stuck
ตามที่เห็น เลยข้าติดอยู่แบบไร้ทางหนทางออก
without recourse.
เอาไปออกมา ตัวแล้วนะเดี๋ยวก็ต้องรอให้ท่าน พี่ออกมาช่วยสู้กับบอส ไปละทีนี้ ช่วยไม่ได้มาไปเพื่อนไม่ได้เพื่อนไม่ได้ ไป ไม่ต้องใส่ชุดที่วิ่งแต่บอสตรงนี้ยัง เสียเวลาไป ไม่ได้นานเลยนะเสียเวลาที่เราถ่ายนี้โอ้ย มันต้องรอตายแล้ว แต่เป็นเสียงเอง เอาละ ไม่ตีไม่ได้บีบตรงนี้เลย นะแล้ว ผมเป็นไอตัวที่มองพาที่นั่นเองโอเคเอาลงมา ไม่เป็นไรหรอกเอาดาบไปฟาดตี เอานี่แหละ ไอ้คันตนะ ก็ได้ดีกว่าไหม จะเอาอันนี้ เอาละไปเพื่อน ตัวไหนเอ่ย ตัวไหนก็ตัวนั้นแหละช่างแม่งเถอะ มาถึงนี่แล้วตรงนี้ระฆังลูกที่สองของเราอยู่นี่เอง ใจเย็นๆรีบมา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 เร็วๆ โอเค โอเคมา กากอยนั่นเองไม่ใช่บอสหรอกเป็นแค่กากอย จริงผมใช้นั่นยิงก็ได้นะ ไม่ต้องนี่เรา ตาหน้าไปเลยลืมไปว่าเราต้องเลงอยู่แล้ว เอา เฮ้ยมันย้อนกลับไปได้ท่านผู้ชมนะ จะฆ่าเพื่อนตายไปด้วยเปล่าเนี่ย เขาทำไมตายเกี่ยวเรามันรวยตั้งแต่ฆ่าด้วย โอเคผมจะขึ้นไปข้างบนนะเดี๋ยวขอ ลัดตัดตอนสักครู่แล้วกันนะตรงนี้ก็แค่นี้ก่อนแล้วกันนะฮะไป มาก็อยู่ดีนะฮะรู้สึกว่าเพื่อนเราจะตายไปแล้วเมื่อกี้ <laughs> เดี๋ยวมันก็มาใหม่เองมั้ง เอาละระฆังลูกที่สองของเรานั่นเองฮะโชว์เลยเพื่อน ขึ้นมาถึงแล้วตรงนี้ฮะ เอาละ ระฆังที่สองถูกดังแล้วตอนนี้ เอาละส่งสัญญาณไปเพื่อน เมื่อระฆังดังขึ้น จะทำการเปิดประตูนั่นเองฮะ อาเลนประตูเรื่องของเราก็ต้องเป็นไปตามตำนาน ประตูเปิดแล้วจ้า ต้องอย่างนี้เสีย เอาละประตูเปิดแล้วนะจ๊ะ หน้าตาก็ดูไม่ได้เลย แต่เพื่อความว่องไวเราก็เลยต้องถอดเสื้อผ้าออกเอง โอเคแล้วกัน ที่ทำการลงไปข้างล่างสักครู่แล้วกันนะโอ้เนาะแต่ดูข้างบนนี่ค่าจะสูงนะท่านผู้ชมนะ ไป โอเคจะได้ลงแล้วตรงนี้นะเดี๋ยวเดินไปตรงนั้นค่อยลงเลยกัน โอเคแล้วตัดลอนลงไปถึงข้างล่างแล้วกันนะครับผมอ่ะ เมื่อเราลงมาข้างล่างเราจะเจอกับท่านอะไรไม่รู้ <laughs> เป็นอะไรนะ Medeto นั่นเองฮะ ผมไม่ได้ล้อเล่นนะก็ดูเอาเลย เขาคือ Medeto Xmen นั่นเองฮะเอาไหม
Greetings.
สวัสดี
I am Oswald of Carim.
พ่อมีชื่อว่าออสวอลด์แห่งฮาคิมเป็นผู้ และลูกจะ อ้อนสัตตาต้องผวาเทพนั้นทรงเมตตา ถวาของเทพทรงเมตตาลูกสามารถ สารภาพบาปเมื่อขอขอโทษบาปทั้งปวงแล้วอยู่ในขอบเขตพ่อ เอาละ ละทิ้งพันธสัญญาแล้วก็เข้า เรียนรู้ท่าทางใหม่ด้วยนะ เราขอการอภัยโทษก่อนแล้วกัน ไม่ได้รับทำ <laughs> เรียนรู้ท่าทางใหม่ก่อนโอเค โอเคแล้วก็ มีไอเทมอะไรขายไม่มีแล้วผมไม่ได้ซื้อนะ ผมซื้อหมดแล้ว ละทิ้งพันธสัญญาปัจจุบันก่อน จะเข้าร่วม ละทิ้งพันธสัญญา ลองขอการอภัยโทษก่อนทำไม่ได้ทีนี้เอ้า เฮ้ยยังไงวะ
Thou art welcome any
พ่อต้อนรับลูกเสมอ
It is only human
การก่อบาปเป็นเรื่องธรรมดาของมนุษย์ เฮ้ยเราจะต้องไปเข้าร่วม ของ ลูกสาวของแม่มดไอ
Greeting.
สลิดด้วย
I am pleased to see the preserving.
กำลังรักษาสันดานมนุษย์อะไรวะเนี่ย พอดีใจด้วยจะลูกรักษาสันดานมนุษย์ โอ้เรายังไม่ได้ทำบาปแล้วเนี่ย
Thou art welcome
โอเคไม่ได้ฆ่าใครเนาะ เมื่อเราทำบาปฆ่า NPC เพื่อนเราตายก็มาที่นี่แล้วกันนะ โอเค ผมไม่ได้ฆ่ามันโดนมังกรกระโดดฟาดไปอีกทางไหนไม่รู้ เฮ้ยลืมกินเลือดแป๊บนึงนะฮะ โอเค จะไปทางนี้นะตรงนี้เราก็จะวิ่งกลับไปทางอีกทางหนึ่งนะเดี๋ยวลงไปข้างล่างก่อนค่อยว่ากันอีกทีแล้วกันนะครับผม เดี๋ยวนะ ไป let's go ลงไปข้างล่างก่อน เดี๋ยวตัดไปตอนลงไปถึงข้างล่างแล้วกัน ก็ลงมาถึงข้างล่างแล้วนะครับผมถ้าเราจะไปทางนี้ก็ไปทางที่เดิมของเรานั่นเองที่แต่แรกเกมนั่นเอง แต่เราจะไป ยังประตูตรงนี้นะก่อนที่จะลงนะฮะ เอาโล่มาโล่ที่แข็งแกร่งที่สุดของอัตเรียส ไปละขี้เกียจสู้กับมันปล่อยมันเลย ไม่ได้อยากได้โซนตรงนั้น ขี้เกียจแล้วขีดยาวขนาดนี้เราต้องเอา ไป เราถึงช่างตีเหล็กของเราจะได้ลงกันเองฮะ Let's go let's go let's go let's go EP หน้าเราจะลุยบอสอย่างเดียวแล้ว4ตัวจะไปฆ่าโซนมัน จะไปหากวินนั่นเองเทพกวินชื่อเทพกวินนั่นเองฮะ โอเค อ้าวแล้วเลือดฉันไม่ขึ้นนะ ต้องไปที่จุดเริ่มต้นเท่านั้นนะเลือดจะขึ้นนะฮะ ดูดิเลือดไม่ขึ้นนะ ที่เมืองอื่น มันไม่ขึ้นนะ เราต้องไปเติมเลือดที่นั่นอย่างเดียวนะ ตรงนี้เลือดไม่ขึ้นเราต้องรักษาเลือดไอ้ขวด จอกเอตัสนี่ให้ ได้ขนาดไหนเราใช้ไปขนาดไหนก็จะเหลือขนาดนั้นนั่นเองฮะ ถ้าเราเผลอใช้หมดแล้วก็ เต็มที่เหลือ5อันก็เหลือ5อันนะ เราต้องรักษาโจกนั่นเอง เอาละฉันมาอยู่นี่ละ EP หน้าจะมาลุยต่อแล้วกันนะ EP นี้ก็ขอ ซ่อมแซมโล่เฉยๆนะ EP หน้าเราก็จะไปลุยในตรง ประตูที่เปิดเมื่อกี้นั่นเองนะครับผมเอาละสำหรับคลิปนี้ก็คงต้อง ร่ำลาไปก่อนแล้วกันนะฮะผมเดี๋ยวผมจะไปซ่อมโล่สักครู่หนึ่งโอเคแล้วกันพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับ Dark Souls 1นะฮะโอเคครับ